สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะวันนี้แม่วีก็จะมาทำนะคะสูตรบำรุงบอนสีนะคะให้เขาแตกกอดีลำต้นอวบแข็งแรงค่ะพร้อมกัดสีนะคะกัดสีใบบอนสีนะคะทำยังไงให้ถูกวิธีนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีนะคะระเบิดรากบอนสีนะคะกัดสีบอนสีนะคะเป็นวิธีง่ายๆนะคะกัดสีบอนสีไงให้ถูกวิธีนะคะบำรุงยังไงนะคะให้ลำต้นแข็งแรงกอใหญ่นะคะ รากเยอะนะคะคุณผู้ชม บอนสีนี้งามทุกต้นเลยนะคะคุณผู้ชมแค่ทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่วีจะพาคุณผู้ชมมาทำนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แม่วีจะใช้นมจืดนะคะ นมจืดก็จะมีแคลเซียมวิตามินนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้ต้นของบอนสีนะคะแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมสำหรับนมจืดนะคะก็จะมีประโยชน์ในหลายๆอย่างนะคะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้นี่ค่ะผงชูรสนะคะผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะก็จะดีต่อระบบรากนะคะ เร่งรากบำรุงรากระเบิดรากนะคะให้กับบอนสีนะคะทำให้รากของบอนสีนะคะหาอาหารได้ดีนะคะคุณผู้ชมเพื่อไปเลี้ยงลำต้นนะคะของบอนสีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีวิตามินรวมต่างๆนะคะเร่งให้แข็งแรงโตเร็วนะคะใบเขียวงามไม่เหี่ยวง่ายนะคะคุณผู้ชมนะคะ ก็จะเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุให้กับบอนสีของเรานะคะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้กะปินะคะกะปินะคะก็จะช่วยนะคะเสริมให้พืชผักของเราแข็งแรงบอนสีแข็งแรงนะคะและยังช่วยบำรุงรากเร่งรากได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะกะปินะคะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้มะนาวนะคะมะนาวนะคะก็จะมีความเปรี้ยวความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะในเปลือกนะคะคุณผู้ชมเปลือกเนี่ยค่ะผิวของมะนาวนะคะก็จะทำให้บอนสีนะคะเมื่อเราบำรุงไปกัดสีบอนสีนะคะก็จะทำให้บอนสีสีสวยเข้มขึ้นนะคะใบสีเข้มนะคะคุณผู้ชมสำหรับมะนาวนะคะ แม่วีก็จะใช้น้ำซาวข้าวห้าลิตรนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะมีวิตามิน บี นะคะธาตุเหล็กต่างๆนะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงนะคะ เร่งดอกเร่งโตเร่งสีนะคะ ได้ดีนะคะคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะต้องนำกะปินะคะ หนึ่งช้อนชานะคะคุณผู้ชม มาละลายน้ำนะคะ ก็เอาน้ำนะคะน้ำซาวข้าวนะคะหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ ใช้น้ำเปล่าเลยค่ะ ละลายกะปินะคะนะคะ อันนี้แม่วีก็ละลายไว้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เมื่อละลายแล้วนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็จะใส่ไปเลยค่ะ ใส่ในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ จากนั้นผงชูรสนะคะ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย เครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาใส่ไปเลยค่ะ เร่งรากบำรุงรากนะคะ บอนสีไม่เหี่ยวนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ ใส่นมจืดนะคะสี่ช้อนโต๊ะนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย ทำให้บอนสีของเราแข็งแรงนะคะ มีวิตามินและแคลเซียมนะคะ จากนั้นเราคนให้เข้ากันเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็นำไปราดรดนะคะ ต้นบอนสีนะคะ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับพืชผักต่างๆได้นะคะคุณผู้ชม สำหรับมะนาวนะคะแม่วีก็จะทำวิธีนะคะ กัดสีบอนสีนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่วีก็ จะมาทำให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ แม่วีก็จะนำน้ำเปล่านะคะสองลิตรค่ะคุณผู้ชมนี่เลย เราก็นำมะนาวนะคะ มาหั่นเลยค่ะคุณผู้ชมมาผ่าเลยค่ะ แบบนี้นะคะคุณผู้ชม เราจะใช้นะคะ น้ำเปล่าสองลิตรนะคะ มะนาวนะคะ จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ตรงเปลือกนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ความเปรี้ยวความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ของมะนาวก็จะช่วยนะคะ กัดสีนะคะ ของบอนสีนะคะ แม่วีก็จะนะคะบีบใส่ ช้อนเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชม มะนาวนะคะ แบบนี้นะคะคุณผู้ชม เราใส่น้ำเปล่าไปเลยค่ะสองลิตรค่ะ นี่ค่ะ เราก็คนคนคนให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะนำนะคะป๊อกกี้นะคะ เรานำไปฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ มะนาวที่เรา นี่ค่ะผสมกับน้ำไว้แล้วนะคะนำไปใส่ป๊อกกี้เลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะนำไปฉีดพ่นนะคะฉีดพ่น นะคะ นำไปฉีดพ่นบอนสีนะคะทำให้บอนสีของเรานะคะกัดสีนะคะใบก็จะได้สวยงามนะคะสีสวยเข้มขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ลูกไม้ป่ากระดูกแดงก้านดำค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สีของเขานะคะบางใบก็ยังไม่เข้มนะคะคุณผู้ชมยังไม่ออกสีเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม แม่วีก็จะมาบำรุงให้เขาเลยค่ะ นี่เลย ต้นเล็กๆนะคะก็ออกต้นเล็กๆอีกนะคะคุณผู้ชมนี่เลย แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเขาก็เริ่มออกออกมาอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ อีกหนึ่งต้นสองต้นนะคะนี่ค่ะ แต่สำหรับใบของเขานะคะ ก็ยังไม่ค่อยจะออกสีเท่าไหร่นะคะ กอก็ยังไม่ค่อย จะแตกกอเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม แม่วีก็ใช้นี่ค่ะสูตรนี้เลยค่ะบำรุงนะคะให้เขาแตกกอเร่งรากบำรุงรากนะคะ ให้เขาออกรากเยอะๆแตกกอเยอะๆนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ช้างเผือกใบบัวนะคะนี่เลยโอ้ยแตกแตกกอมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแตกใบมาแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็หนึ่งใบสองใบนะคะโอ้สองสามต้นนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็ใช้สูตรนี้อีกนะคะ เพื่อบำรุงให้เขาแตกกอนะคะ เร่งรากแตกกอให้ใหญ่ๆมาเยอะๆนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะสีของเขาลำต้นของเขานะคะก็จะได้แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ก้านใบของเขาก็จะได้แข็งแรงนะคะ นะคะลำต้นนะคะ นี่เลย ลำต้นแข็งแรงใบอวบใบใหญ่นะคะนี่เลย เราใช้สูตรนี้รดนะคะคุณผู้ชมรดไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมเราก็จะมากัดสีใบนะคะของเขาให้เข้มขึ้นนะคะเพราะว่าใบของเขานะคะสีก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะคะสีไม่เข้มนะคะไม่สะใจเลยค่ะ แม่วีก็จะมาใช้นี่เลยค่ะมะนาวนะคะมะนาวแล้วก็ พ่นไปเลยค่ะ เราอ่าเราฉีดพ่นนะคะให้เป็นฝอยๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่เลย เร่งสีนะคะเร่งสีกัดสีนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมเราใช้มะนาวนี่เลยค่ะมะนาวก็จะมีสารหอมระเหยนะคะนี่ค่ะตรงเปลือกนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีความเปรี้ยวความกรดอ่อนๆนะคะนี่ค่ะเราบีบลงไปเลยค่ะเราไม่ต้องบีบ ถึงต้นนะคะคุณผู้ชมเราใช้บีบนะคะตรงขอบๆนะคะขอบๆกระถางนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ บีบไปเลยค่ะ เนี่ยข้างๆนะคะเราไม่ควรจะบีบตรงเข้าไปในต้นของบอนสีเลยนะคะเราบีบขอบๆนะคะนี่ค่ะ เราเราก็วางไว้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะมะนาวก็จะช่วยกัดสีบอนสีนะคะให้สวยงามนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เราบีบขอบๆเลยนะคะขอบของ ไม่ควรถูกต้นนะคะ บีบเลยค่ะนี่ค่ะ เราก็วางไว้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ มะนาวนะคะก็จะช่วยกัดสีบอนสีของเรานะคะให้มีสีเข้มขึ้นนะคะสวยงามขึ้นนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมลูกไม้ป่ากระดูกแดงก้านดำนะคะนี่ค่ะที่แม่วีบำรุงไว้ก่อนๆนะคะเขาจะนี่ค่ะลำต้นแข็งแรงอวบใหญ่นะคะนี่ค่ะเริ่มเจริญเติบโตนะคะแตกกอดีแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ โอ้ยใบของเขานะคะก็สีสวยนะคะนี่ค่ะ ใบก็กำลังจะเริ่มกัดสีสวย เป็น ลายเข้มนะคะเป็นเอกลักษณ์ของบอนสีนะคะนี่เลยค่ะลูกไม้ป่ากระดูกแดงก้านดำนะคะ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมช้างเผือกใบบัวค่ะแม่วีก็บำรุงไว้ก่อนๆนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะนี่ค่ะเขาก็แตกกอดีนะคะใบเขาก็สวยๆนะคะคุณผู้ชมลำต้นก็แข็งแรงนะคะโอ้ยใบสีชมพูชมพูนะคะคุณผู้ชม สวยงามนะคะก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมบำรุงให้เขาเลยค่ะกัดสีเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมสำหรับสูตรนี้นะคะ บำรุงให้เขาแตกกอดีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ใบใหญ่สีสวยนะคะคุณผู้ชมสีเข้มจับใจเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะได้ผลนะคะบำรุงสีให้เขาสวยงามนะคะ เร่งสีเข้มนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ แตกกอดีนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ